การบันทึกภาพ เหตุการณ์น้ำท่วม บริเวณเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ณ วัด รัตนตรัย ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ถ่ายทำโดย พระอธิการวัน จิรวัฒโธ เจ้าอาวาสวัด รัตนตรัย เมื่อวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้งพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาพี่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัวพื้นนาก็ล่มไรแตงก็จมเสียหายไปทั่วพี่จึงเหมือนคนหมดตัวหมดตัวแล้วนะแก้วตา น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดเช้าคำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้างเลย
การบันทึกภาพ เหตุการณ์น้ำท่วม บริเวณเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ณ วัด รัตนตรัย ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ถ่ายทำโดย พระอธิการวัน จิรวัฒโธ เจ้าอาวาสวัด รัตนตรัย เมื่อวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ฮะ
ผมเมื่อไหร่มันขวดรถตำรวจมายังเลยแหละถ้าตามว่าหมีหมีที่สอบขายเงี้ย
อ๋อปีที่แล้ว
เขาจะให้อ่ะเขาจะหาให้อ่ะ
ไม่ใช่มั้งเขาเขาจะมาเอาเปล่าเพราะว่าปีที่แล้วเขาเขามาเอาที่นี่เพราะว่าปีที่แล้วนี่ผมเอากระสอบไอ้ที่ว่าใส่อาหารกุ้งมาแล้วก็สั่งทรายมามาลงที่วัด
แล้วบอกว่า เออผมบอกว่าไม่เป็นไรเราโยมเดี๋ยวเขานั่งถนนปุ๊บอันนี้ก็ออก
คือเราสั่งทรายมาสองคัน สองคันแล้วก็เอากระสอบ
ก็จะเอามาให้
กระสอบไอ้กระสอบอาหารกุ้งอ่ะเอาจากร้านพี่ชายมาที่ เขาเห็นว่าปีที่แล้วมีมั้ง การบันทึกภาพ เหตุการณ์น้ำท่วม บริเวณเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ณ วัด รัตนตรัย ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ถ่ายทำโดย พระอธิการวัน จิรวัฒโธ เจ้าอาวาสวัด รัตนตรัย เมื่อวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาพี่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัวพื้นนาก็ล่มไร่แตงก็จมเสียหายไปทั่วพี่จึงเหมือนคนหมดตัวหมดตัวแล้วนะแก้วตา น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดเช้าค่ำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้างเลย
การบันทึกภาพ เหตุการณ์น้ำท่วม บริเวณเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ณ วัด รัตนตรัย ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ถ่ายทำโดย พระอธิการวัน จิรวัฒโธ เจ้าอาวาสวัด รัตนตรัย เมื่อวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้งพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาพี่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัวพื้นนาก็ล่มไรแตงก็จมเสียหายไปทั่วพี่จึงเหมือนคนหมดตัวหมดตัวแล้วนะแก้วตา น้ำท่วมที่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดเช้าคำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้าง
การบันทึกภาพ เหตุการณ์น้ำท่วม บริเวณเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ณ วัด รัตนตรัย ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ถ่ายทำโดย พระอธิการวัน จิรวัฒโธ เจ้าอาวาสวัด รัตนตรัย เมื่อวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา